ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมยองตองสล็อตครับผมก็สวัสดีคุณตองด้วยนะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มันกับทุน30 บาทครับผมกับคอนเทนต์เบ็ดสูตรวัดใจนะท่านผู้ชม
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
รอดก็รอดไม่รอดก็ลวง60
คอนเทนต์นี้โคตรบ้าบิ่นเลยนะครับ
อย่าหาทำนะท่านผู้ชมนะ ก็มันเงินแค่30 บาทนะอย่าไปซีเรียส20ยังทอนยังได้ไปต่ออยู่นะ ตังไม่หมดไม่เลิกบอกเลย
อือ
20ยังไง ยังไง35เฮ้ย
โอ้
สวยลายสวย25 เฮ้ย
โม
องุ่นคอมโบ4ว่าไงลูกพ่อสวยงาม
อืม
เอาว่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้เทคนิคเข้า free spin แล้วเราจะรีเกมนะผมวันนี้นะ
Okay.
วันนี้โง่เฮงดีนะครับมงกุฎลงมา
สวยนะลายเมื่อกี้ไม่ค่อยได้เห็นนะผม ก็เดี๋ยวจบ free spin เราจะรีเกมนะท่านผู้ชมนะ
Okay.
ก็เทคนิคนี้เทคนิคเดิมนะ เทคนิครีเกมตอนเข้า free spin นะ
เทคนิคนี้ใช้ติดบ่อยมากนะผมก็เดี๋ยวมาลองให้ดูอีกรอบนึงนะผม ว่าจะติดหรือเปล่านะ ก็รับมา130 บาทนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บหนึ่งครับผม
อืม
โอเคครับผมเราก็ได้ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะก็140 บาทนะผมตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวไปแซงต่อเลยนะคุณต๋อง
ไปเลยครับ
กับเบ็ด15 บาทเทอร์โบนะผมวันนี้
คนใจร้อนก็จะชอบเล่นเทอร์โบอย่างนี้แหละนะครับ
เฮ้ย อย่าไปเสียเวลานะผมยิ่งอยู่นานยิ่งเจ็บนะท่านผู้ชมมันยื้อนะช่วงนี้โลมาแบบ บางทีจะหมดก็ไม่หมดนะผมแบบเอาทุนมา200ขึ้นได้สักประมาณ 1,500 เงี้ยแล้วก็ล่วงลงมาประมาณ200แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะผม
ชอบทรมานเราเล่นนะ
ไอเรามันก็ไม่ยอมถอนสักทีนะ สุดท้ายหมดนะผมเล่นไปไอช่วงเช้านะ <laughs> เหยียดขี้ก็อย่าหาทำนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ได้อัดคลิปนะตอนนั้นแอบเล่นนะผมในโทรศัพท์ไปทำธุระข้างนอกนะ กะว่าจะแตกสัก 20,000 นะทุน200
อืม
<laughs> เดี๋ยวสลับกดกับธรรมดาบ้างนะผมไปเบ็ด45นะ
อืม ไหลสวยเว้ย
90 บาทว่ะ แจกันสวยงามแจกันตั้งเยอะเท่าไหร่90 มาผม combo 4ว่าไงลูกพ่อองุ่นช่องที่2ก็ได้มงกุฎก็ดี
อืม
สวยงาม
มงกุฎต่อดิ
มาดิมงกุฎ
อือหือ
โอ้โหดาบตั้งเยอะตั้งแยะนะท่านผู้ชม ก็เข้า free spin อีกแล้วผมสำหรับ4 free spin
bet 45นะครับ
bet 45นะทุนแค่30 บาทนะ เฮ้ยว่าไป2รอบ เท่าไหร่15 บาท15 บาทไงมาทำไมวะ
อือหือ
เท่าไหร่45โหสำหรับ bet 45ชนะแค่2รอบ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ15กับ45เป็น60รวมเป็น270นะทั้งหมดถือว่าเกลือนะท่านผู้ชมผมไม่รีเกมนะผม ถ้ามันเกลือนะ
Okay.
เออ
ก็เดี๋ยวไปกันต่อแล้วผม จะ
ถ้าเกลือนี่คือห้ามรีนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ดวงใครดวงมันนะท่านผู้ชมแต่ ก็เล่นแบบมีแนวทางมันก็ดีกว่าไม่มีแนวทางใช่ป่ะคุณตอง
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยๆผมก็มาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะผม
Okay.
ยังไงวันนี้ มาอีกแล้วอ่ะจานมันมาอีกแล้ว
โอ้โห
combo 5ว่ายังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
combo 6 combo 6ขอ10 free spin
อือหือ
โอ้ มันคงจะบอกไอ้เหี้ยมึงจะเอาเหี้ยอะไรเยอะยังวะทุนมา30เอง <laughs> มันคงยังพูดเงี้ยนะพี่สิงห์นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันผม45นะ กับ5 free spin จะเกลืออีกหรือเปล่าวะโอ้โหเบ้าไป3จาน
โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว
15 บาท เท่าไหร่วะ30ทั้งหมด45นะ ก็เท่าไหร่เนี่ย45อีก
ยังต่อยังต่อ
ยังต่อยังต่อ
อืมก็ยังถือว่าดีนะครับ
ยังถือว่าดีนะถือว่าสวยหรูอยู่
เงินยังขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ไปกันต่อดีกว่า ยังไม่รีเกมนะ ก็มันขึ้นเรื่อยๆเหมือนคุณต๋องว่านะผมก็เดี๋ยวไปกันต่อนะคุณต๋องเนาะ
ใช่ใช่ครับ
40ก็ถ้าใครอยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับเกมโรมาสล็อตหรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับเกมโรมาสล็อตว่าช่วงไหนเล่นไม่ได้เวลาไหนเล่นได้บ้างพี่เวลาไหนแตก ก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะผมก็ช่องหยองต๋องนะผม
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่า มันแตกได้ถอน ก็เดี๋ยวจัดกิจกรรมอีกนะผมก็รอฟังกิจกรรมท้ายคลิปนะ ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยพวกผมก่อนนะผมว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ ก็ คนอย่างเรามันต้องถอนหลักพันอยู่แล้วใช่ปะอาจารย์
อืมเออแต่ช็อตนี้มัน700
สวยงามว่ะ เรามันต้องถอนหลักพันอยู่แล้วเหี้ยลิ้นรัวเลยว่ะเจอดอกนี้เข้าไป 1,100 1,100ยังไงจานจะถอนเลยไหมจัดเกียร์จิตมันปะ
ต่อ ต่ออีกนิดต่ออีกนิด
โหยังต่อใช่ปะ
เออมันยังไม่ว่าวมันยังไม่ว่าวบ่อยอ่ะ
จัดไปต่อก็ต่อผม300โอเคปะเนี่ย ทุน150ทุน150เอ้ยไม่ใช่ทุน30เบ็ด150โหลิ้นพันกันกำลังคิดกิจกรรมอยู่นะเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนก็แล้วกัน ลงมา bet ร้อยนะอาจารย์ bet 1.5 2รอบนะค่อยขึ้นไป
อืม
bet 150นะผม ก็เทคนิคนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะผมที่ผมใช้ติด บ่อยมากเลยนะก็ลงมา bet ล่อ2รอบนะผมแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ก็โอกาสเข้าโบนัสหรือว่าดอก big win ก็มีสูงมากเลยนะ
อืมก็คือเอาหลายๆเทคนิคมาประยุกต์ใช้ด้วยกัน
ครับผม
อือ
โบนัสว่ะ
เทคนิคล่อเว้ย
ยังไง ยังไงจานกดสูตรติดโชว์เข้าไปดิ เฮ้ย ยังไงเหรอวะ
โอ้โห
โอ้โหโล่อะ เย็ดเค450
เปิดมาอย่างนี้จะให้โล่เราสามอันหรือเปล่าวะเนี่ย
ลางสังหรณ์แบบนั้นดาบคู่
เอ้ย
ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดี
อืม
ยังไงสักดาบ
ฟัน โอ้โห
ค่อนข้างเสียดายนะซ้ำแม่งแต่กลางนี่แหละ <laughs> ผมว่าติดโล่หมดจานติดโล่หมดผม
เออผมก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ
ลางสังหรณ์ผมว่า เอ็ดเค
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ติดโล่หมดนะโหติดโล่หมดก็1,350นะจานทุน30 บาทอะ
เออ ก็สวยงามนะครับแต่ว่าสิงโตนี่มันน่าจะเป็นกบกับชาติมาเกิดนะครับ
หลบเก่งกระโดดเก่งจริงนะผม ก็น่าจะพอแค่นี้ผมสำหรับวันนี้นะ ก็กิจกรรมสามารถคอมเมนต์เทคนิคของท่านนะผมก็คอมเมนต์ในโดนจิตโดนใจเราก็รับรางวัลไป200นะประกาศผลคลิปถัดไปนะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ